สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Higher Self ค่ะ Higher Self เนี่ยก็คือตัวตนที่สูงสุดของเราอะค่ะ เป็นจิตวิญญาณที่เขาอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นมิติที่สูงกว่าโลกมนุษย์ที่เราอยู่ แล้วเขาแบ่งภาคลงมาเป็นเราในปัจจุบันเนี้ยลงมาแยกจิตวิญญาณของเขาลงมาอยู่ในร่างเรา ซึ่งการแยกลงมาอยู่ในร่างเราอะเขาเนี่ยมีภารกิจให้เราดำเนินงานในโลกมนุษย์ คือในส่วนของเขาที่เป็นจิตวิญญาณเต็มเขาไม่สามารถลงมาอยู่ในร่างมนุษย์ได้ทั้งหมด เขาเลยต้องมีการแบ่งภาคลงมาอยู่แล้วทำภารกิจ ซึ่งการทำภารกิจทางจิตวิญญาณของ Higher Self จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคนที่ลงมาอยู่แล้ว ส่วนของจิตวิญญาณของเขาที่ลงมาอยู่แล้ว ไม่เคยฟังเสียงเขา และไม่เคยเชื่อมต่อกับเขา การทำงานจะเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องกลับมาหาภายใน สำหรับคนที่ตื่นรู้แล้วอะค่ะ อันดับแรกที่ต้องทำคือการกลับเข้ามาหาภายในของตัวเอง หรือมากลับเข้ามาฟังเสียง Higher Self ของตัวเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องอย่างรู้เรื่องราวทั้งหมดของจักรวาล หรือว่าเดินทางออกไปเห็นว่าจักรวาลที่แท้จริงเป็นยังไง อย่างแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องฟังเสียงภายในใจของคุณให้ได้ก่อน บางคนพอได้ยินแล้วเกิดความสงสัยว่าฉันเพ้อเจ้อหรือเปล่า ฉันฟังตัวเองพูดทำไม แต่คุณเชื่อเถอะค่ะ เสียงที่พูดออกมามันจะพูดตามความรู้สึกของคุณ การจับว่าเป็นเสียง Higher Self หรือเป็นเสียงที่เราคิดไปเองหรืออัตตาตัวเองพูด ให้จับจากความรู้สึกจากจักระหัวใจค่ะ เมื่อไหร่ที่เสียงพูดนั้นพูดในสิ่งที่ตรงกับจักระหัวใจของเรา เป็นเสียงที่ตอบรับกัน นั่นแหละค่ะ เป็นเสียง Higher Self ของเรา เพราะเสียงของเขาไม่ได้เกิดจากการพูดผ่านโสตประสาท แต่พูดผ่านหัวใจ และจิตวิญญาณของเขามาถึงเราค่ะ เขาส่งผ่านกระแสของจิตวิญญาณของเขามาถึงเรา แล้วเมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณของเราสั่นพ้องต้องกันกับเขาอะค่ะ คือตรงกัน เราจะรับความถี่ของเขาได้มากขึ้น คือไม่ว่าเขาส่งความรู้หรืออะไรมาให้เราอย่างเงี้ย เราจะรับสารของเขาได้ดีมากขึ้น การที่จะถึงระดับที่สามารถเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ ก็คือการที่อันดับแรกเลยนะคะ คือการกลับมาเข้ามาอยู่กับตัวเองบ่อยๆ คือตอนนี้เราสนใจโลกภายนอกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสังคม เพื่อนพ้อง ครอบครัว แต่เมื่อไหร่ที่เรามีเวลาว่างอะค่ะ แทนที่เราจะเอาเวลาวิ่งออกไปข้างนอก หรือว่าไปตามหาคนอื่น ไปอยู่กับคนอื่น เวลาที่สำคัญที่สุดช่วงนั้นเอามาให้ตัวเองค่ะ แต่ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้การเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็นั่งไล่ดูโซเชียล ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนบอกว่าชอบอยู่คนเดียว แต่เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ไล่ดูโซเชียลต่างๆ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับโซเชียลนั้น ทั้งวัน นั่นไม่ได้เรียกการอยู่คนเดียวค่ะ การอยู่คนเดียวที่แท้จริง แล้วก็การกลับเข้าหาภายในที่แท้จริง ก็คือการเฝ้ามองความคิด แล้วก็จิตใจของตัวเอง การพูดคุยกับตัวเอง การตกผลึกกับภายในกับตัวเองในความรู้สึกภายในว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ เมื่อตั้งคำถามเข้าไปในตัวเองบ่อยๆอะค่ะ คำตอบที่ออกมา จากที่มันเป็นความรู้ที่อยู่ในหัวสมองเราหรือว่าอัตตาอีโก้ของเราอะค่ะ มันตอบกลับมาว่า อีโก้ของเราส่วนใหญ่จะสนองอัตตาที่เป็นตัวเราอะค่ะ เช่น วันนี้ฉันไม่อยากทำงาน ฉันไม่ทำได้ไหม มันจะตอบกลับมาได้ เธอพักได้ เธอนอนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันสนองอัตตาในเรื่องของความขี้เกียจในตัวเรา อยากสบายในตัวเรา แต่ Higher Self อะค่ะ เขาจะมีเสียงเบาๆว่า นั่งสมาธิสิ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ทำอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องนั่งสมาธิ บางทีคุณไม่ได้ยินเสียงเขาขนาดนั้น แต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องนั่งสมาธิ คือความรู้สึกเขาส่งลงมาค่ะ วันนี้ต้องนั่งสมาธิได้แล้วนะ คุณก็แค่กลับเข้ามานั่งสมาธิภายในเชื่อฟังเขาอะค่ะ ทุกอย่างที่เขา มอบเส้นทางให้คุณเดิน มันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเติบโตด้านจิตวิญญาณทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเขาพูดเพื่อให้คุณทำอะไรไปวันๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ที่ทำอะไรไปวันๆ ไม่มีประโยชน์กับตัวเองและไม่เติบโต นั่นคือเสียงของอัตตาของคุณที่บอกให้คุณอยู่สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรนะ อยู่บนโลกมนุษย์สบายๆได้เลย อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างสองเสียงในหัวค่ะ เสียงหนึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณรู้เลย แล้วก็การสั่นพ้องกับ สักกะหัวใจที่ตอบสนองกันนะคะ ความรู้สึกของคุณจะไม่ขัดแย้ง แต่ถ้าเป็นเสียงของอัตตา มันจะขัดแย้งกับความรู้สึกจริงๆของคุณ และถ้าคุณมีความรู้สึกเกิดขึ้น สมมติว่าคุณยังสื่อสารไม่ถนัด ยังแยกไม่ได้ ถ้าคุณมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น ฉันรู้สึกว่าวันนี้ ฉันอยากอยู่คนเดียวจัง คุณอยู่คนเดียววันนั้นเลยค่ะ อยู่คนเดียว แล้วก็อยู่คนเดียวโดยทิ้งโซเชียลทั้งหมดไว้ แล้วก็มานั่งคุยกับตัวเอง มันเหมือนคนไม่ปกติ โลกเราของเราเนี่ยถูกหล่อหลอมมนุษย์เราถูกหล่อหลอมมาว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เมื่อแยกมาอยู่คนเดียวมันคือเรื่องผิดปกติ การที่คนชอบอยู่คนเดียวมันเป็นเรื่องผิดปกติ ไม่ค่ะ ในมิติที่สูงไป เขาใช้ชีวิตอยู่กับจิตวิญญาณของตัวเอง เขาเข้าหาภายในตัวเอง แต่ของเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมต้องออกไปเจอคนนั้นคนนี้ถึงจะปกติ แต่การที่คุณกลับเข้ามานั่งสมาธินั่งคุยกับตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ คุณต้องการความรู้ภายในที่มาจาก Higher Self ของคุณ ต้องการตกผลึกเรื่องราวหลายๆอย่าง ยิ่งคนที่มีเรื่องราวที่จะต้องคิดตัดสินใจ ควรอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องกลับเข้ามาหาภายใน คำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่คำตอบจากคนภายนอก หรือความเห็นจากคนภายนอก มันคือความเห็นจากคนภายในตัวเรา เพราะมันจะเป็นเส้นทางที่ทำให้คุณไปได้ถูกต้องที่สุด เขารู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหน ถึงจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง และ ทำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยเติบโต อันนี้คือวิธีแรกก็คือกลับเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็นั่งสมาธิ แต่การนั่งสมาธิไม่ได้ปล่อยให้จิต อยู่นิ่งๆค่ะ คือตอนแรกที่เริ่มต้นที่นั่งอ่ะ คุณอาจจะให้สติอยู่ที่ลมหายใจ และไม่ได้ปล่อยให้จิตออกไปข้างนอก ออกไปอยากรู้อยากเห็น คือไม่ใช่โฟกัสที่ภายนอกอะค่ะ ว่าฉันนั่งสมาธิเพื่อเห็นอะไร คุณไม่ต้องคิดเลย คุณโฟกัสที่ลมหายใจเรื่อยๆเรื่อยๆ จิตมันจะคิดให้คุณเห็นว่ามันคิดไปอะค่ะ แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณมีร่างกาย มีลมหายใจอยู่ รู้สติอยู่ที่ตัว ไม่นานเมื่อคุณตั้งคำถามเข้าไปในภายในคุณนะคะ คุณจะมีเสียงตอบออกมาจากภายในคุณเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่นั่งสมาธิแล้วคุณสามารถ อยู่กับตัวเองได้จริงๆ เขาก็จะตอบคุณให้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างแรกคือคุณต้องกล้าที่จะตั้งคำถามไปแล้ว อย่าจดจ่อกับมันนะคะ อย่าจดจ่อว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็มีคนตอบ จอดปล่อยให้จิตมันสบายๆ อยู่ในช่วงสบายๆ เหมือนเราคุยกับเพื่อน เหมือนเราคุยกับเพื่อนที่อยู่ภายในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาก็คือเรา พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เราเคารพนบไหว้พวกเขานะคะ หมายถึงว่า กราบไหว้บูชา เรารู้สึกเคารพซึ่งกันและกันค่ะ แต่ว่า เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเรา ซึ่ง เรากับเขามีความเท่าเทียมกัน Higher Self ของเราบอกเสมอค่ะ ไม่ต้องกราบไหว้เขาก็ได้ แต่ว่า มัน โดยพื้นฐานของจิตวิญญาณด้วยกัน ทุก Being ทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งมีชีวิต จะเคารพกันอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้ต้องการให้ใครมากราบไหว้ Higher Self เราค่อนข้างรักความเท่าเทียม คือเขามาจาก ที่ที่มีความเท่าเทียมทางจิตวิญญาณ เขาไม่ต้องการให้ใครมากราบไหว้กัน หรือว่า มาบูชากัน เพราะเขาคิดว่าความเคารพคือขั้นพื้นฐานแล้ว อยู่ด้วยกันด้วยความรัก และความเท่าเทียมคือสิ่งที่ดีที่สุด และ การที่เราจะ ฟังเสียงเขาและ ไม่ขัดแย้งกับตัวเองอะค่ะ คือบางทีเราฟังมาแล้วเรารู้สึกว่า Higher Self ให้ทำอะไร ทำไมให้ทำสิ่งที่ฉันไม่อยากทำ อันนี้เราก็ต้องมาตกผลึกภายในค่ะ สิ่งที่เราไม่อยากทำ เพราะอัตตาตัวไหนกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า ความกลัวตัวไหนกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า เราต้องมากลับมาคิด แล้วให้มันตกผลึกว่า อ๋อ Higher Self ให้ทำสิ่งนี้ เพื่อให้ฉันเริ่มเข้าภารกิจ แต่ฉันติดเรื่องของความกลัว ความไม่เข้าใจความกลัวเนี้ยมันทำให้เราอะไม่อยากทำสิ่งนี้ เราก็ต้องมาเคลียร์ออก ในทุกเรื่องที่เขาให้ทำจำไว้ว่าถ้าคุณมั่นใจว่านี่คือเสียง Higher Self ของคุณ คุณต้องรู้ว่าเส้นทางในชีวิตของคุณไม่ได้เป็นของคุณมาตั้งแต่แรก การที่คุณลงมาเกิดเป็นเพราะเขาแบ่งภาคของตัวเขาลงมา ให้ลงมาเกิดเป็นคุณ แต่คุณถูกทำให้ลืมว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร จริงๆแล้วคุณเป็นเขาแล้วแบ่งภาคลงมา พอลืมปุ๊บลงมาปุ๊บ คุณเจอบทละครบนโลกมนุษย์ที่เข้ามาทดสอบคุณบ่อยๆ การหล่อหลอมตั้งแต่วัยเด็กจากคนรอบข้างจากครอบครัว คุณก็ลืมตัวตนที่แท้จริงของคุณไป บางคนที่เขาโชคดีหน่อย เขาเติบโตในครอบครัวที่ให้อิสรภาพในความคิดค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย เมื่อเราให้อิสรภาพทางความคิด ให้เขาได้จินตนาการ ให้เขาอยู่ในโลกของเขาอะค่ะ เขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เหมือนสามารถสร้างสิ่งต่างๆ และจินตนาการสิ่งต่างๆ ให้อยู่ในโลกของแฟนตาซีได้เสมอ แล้วซึ่งการเชื่อมต่อการทำแบบเนี้ย มันคือการส่งเสริมให้สมองซีกขวา สมองแห่งจินตนาการ มันทำงานได้ดี เมื่อเขาได้เชื่อมต่อ Higher Self ตรรกะ เหตุผลในหัวเขา ที่มันต่อต้านการเชื่อมต่อนี้ การรับฟังสารนี้จาก Higher Self มันจะน้อย แล้วมันจะสามารถปลดได้เร็ว เอาออกได้เร็ว และเชื่อได้เร็วว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่ภายในตัวเขา และฟังเสียงของ Higher Self ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณอยากให้ลูกของคุณตื่นรู้เร็ว อยู่ปล่อยให้เขาได้คิดได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ สิ่งไหนที่อยากทำมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีผิดจริยธรรม หรือว่าผิดศีลธรรม คุณเตือนเขา แต่อย่าไปปิดจินตนาการของเขาว่าลูกคิดอะไรมันเพ้อเจ้อแบบเนี้ย มันไม่ได้ค่ะ คุณจะไปปิดสมองด้านขวาของเขาทำให้เขาไม่เชื่อในตัวเองและไม่มั่นใจในตัวเอง เมื่อไหร่ที่เขามาเจอ Higher Self เขาก็จะติดอยู่กับว่าเขาไม่มั่นใจ และเขาก็ไม่เชื่อตรรกะมันตีกันแบบนี้ นี่คือพื้นฐานของเด็ก ซึ่งสมัยต่อไปอะค่ะ เมื่อโลกมีการตื่นรู้มากขึ้นหรือเข้าสู่ 5D เด็กที่เกิดมาจะเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ถึง 100% มากสุดถึง 100% ซึ่งพ่อแม่ที่ตื่นรู้เท่านั้นที่จะให้กำเนิดเด็กที่สามารถเชื่อมต่อ Higher Self ได้ เพราะพ่อแม่ที่ตื่นรู้และเชื่อมต่อได้เนี่ย เขาจะเข้าใจว่าเขาต้องเลี้ยงลูกยังไง ให้เติบโตมาพร้อมกับ Higher Self และทำงานให้ Higher Self ได้เลยตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ นี่คือการที่เราจะเปลี่ยนโลกไปอยู่ 5D เนาะ ทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนหมด แต่ตอนนี้มันเริ่มที่พวกเราจะต้องเข้าใจตัวเราว่าเรามี Higher Self กันทุกคน เรามี Higher Self ทุกคนแต่เราอะไม่สามารถฟังเขาได้ และไม่เคยกลับเข้ามาหาตัวเอง เราเอาแต่วิ่งออกข้างนอก และไม่เคยฟังเขาเลย Higher Self เป็นเหมือนผู้รู้ที่อยู่ในตัวเรา บางครั้งที่เราอยู่นิ่งๆอะค่ะ เราจะพบว่าจิตของเรามันวิ่งวุ่นเลย มันจะวิ่งไปอดีต วิ่งไปอนาคต มันไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ หรือผู้รู้ที่เป็นจิตวิญญาณภายในตัวคุณ คุณนึกถึงว่า จิตวิญญาณที่ นั่งนิ่งๆในตัวคุณนะคะ ถ้าคุณสัมผัสได้ คุณจะเห็นตัวผู้รู้ตัวหนึ่งที่เขา อยู่ในตัวคุณ แล้วเขาก็มองความคิดที่วิ่งไปวิ่งมาค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณนิ่งคุณจะกลับไปเป็นเขา แล้วนั่งอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณก็มองความคิดของคุณ กระบวนการความคิดของเรา มันเหมือนโปรแกรมที่ถูกวางเอาไว้ว่า มนุษย์จะไม่อยู่ในปัจจุบัน มนุษย์จะวิ่งไปหาอดีต ไปอยู่ความกลัว ในอดีต ความปวดใจ ความเจ็บช้ำในอดีต แล้วก็จะไปวิ่งหาอนาคต ไปอยู่กับความกลัวอนาคต กังวลเครียดกับอนาคต จะไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน แต่คนที่อยู่ในปัจจุบันคือผู้รู้ในตัวคุณ ก็คือ Higher Self ในตัวคุณนั่นแหละ Higher Self ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตคุณนิ่งคุณจะเข้าสู่ Higher Self ในตัวคุณ แล้ว มองได้ว่าความคิดของคุณวิ่งวุ่นไปที่ไหน คุณจะไม่เอาจิตของคุณไปเป็นมัน แต่จะตั้งตรงอยู่กับปัจจุบัน คุณจะเห็นว่าคุณกำลังคิดอะไร ในอดีต และคิดอะไรในอนาคต แต่คุณจะไม่เอาความรู้สึกไปเครียดไปกังวลกับจุดนั้น จิตเราถูกวางโปรแกรมไว้ว่าต้องคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่เราเอาความรู้สึกไปเป็นมันปุ๊บเราจะเป็นทุกข์ ความเป็นทุกข์ทำให้เรา ไม่อยู่กับตัวเอง แล้วก็สูญเสียพลังงานไป ซึ่งข้อเนี้ยเคยพูดไปแล้วว่ามันคือการไม่รักตัวเอง คือปล่อยให้ตัวเองไปเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ไปเสียใจกับอดีต ไปเครียดกับอนาคตแบบนี้ ให้เรากลับมาเป็นผู้รู้ภายในของเราให้ได้ค่ะ ผู้รู้ของเราทำงานเหนือโปรแกรม สมองที่คิดวุ่นวายอยู่นั้นนะคะ เขาทำงานเหนืออยู่ เขาอยู่เหนือโปรแกรมจิตในหัวของเราอะค่ะ ว่าจะต้องคิดถึงอดีตแล้วก็อนาคต เพราะฉะนั้น พวกเนี้ยเขาจะดูรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยู่ในอดีต เขาจะพอเราเข้าเชื่อมต่อกับเขาได้แล้วอะเราจะมองได้ไวมากๆ คือจะเห็นว่าอ๋ออันเนี้ยมันในอดีต ฉันไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงมันแล้ว แล้วเพราะว่าปัจจุบันฉันมีความสุขดี อันนั้นอนาคต ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเครียดกับมัน แบบนี้ค่ะ คือวางตัวให้เหนือทุกความคิดในหัวของเราให้ได้ ว่ามันจะเป็นอัตตาอะไร หรือความคิดอะไรที่จะดึงเราไปสู่ความรู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกที่เครียด คือถ้าคุณเชื่อมต่อกับภายในได้แล้ว คุณจะอ่านอะไร ในตัวคุณออกได้ดียิ่งขึ้น แล้วทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะความคิดลบ ความคิดไม่ดี ความ ที่เรากระทำไม่ดีมา อัตตาตัวตนที่ไม่ดีของเรา เราจะอยู่เหนือมันทั้งหมด คือถามว่าเขายังดำรงอยู่ไหม ความคิดลบๆมันยังดำรงอยู่ แต่เราเห็นมันก่อนที่เราจะเอามาเก็บมาไว้ที่จิตใจ หรือว่าจะเปลี่ยนพลังงานเราไปเป็นมันนะคะ เราเห็นมันก่อน เราเห็นอีโก้ในตัวเรา เราปรับมันก่อน คือเรามีสติกับตัวเอง มันจะสอนกันว่าต้องมีสติ แต่สติที่แท้จริงคือวางตัวให้เป็นผู้รู้ภายในให้ได้ นิ่งให้ได้ มองให้ได้ว่าตอนเนี้ยกระบวนการความคิดของเราทำงานยังไง แล้วจับมันให้ทัน อย่าเข้าไปเป็นมัน แบบนี้ค่ะ คือธรรมะสอนได้ดีมากนะคะ ธรรมะที่พระเกจิอาจารย์ต่างๆท่านสอนนะ ท่านมีพื้นฐานเรื่องนี้เลย ก็คือการวางจิตให้นิ่งและมองออกไปว่าจิตมันออกไปข้างนอกยังไง แต่เราไม่ต้องไปควบคุมมัน เราเห็นให้ไว แล้วอีกหน่อยมันจะทำงานกับเราไม่ได้ คือธรรมะคือพื้นฐานของด้านจิตวิญญาณค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้สอนเข้ามาลึกซึ้งถึงขั้นว่าเรามี Higher Self แบบนี้ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ใครยึดอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ทำไป เราเคารพจำไว้ว่าเราไม่ได้แบ่งแยกกัน เราเคารพซึ่งทุกศาสนา และทุกคำสอน ที่มันทำให้จิตวิญญาณของเราทำงานได้ดีขึ้น และเราก็เคารพในตัว Higher Self ของเราเช่นกัน ครูที่ดีที่สุด คือ Higher Self ของเรา ต่อให้เราให้ใครไปให้ครูคนไหนนำทาง หรือให้ใครนำทาง ก็ไม่ชัดเจนเท่า Higher Self ของเรานำทาง เขาจะรู้ว่าเส้นทางของเราควรจะไปทางไหน ควรจะทำอะไร ถึงจะดีที่สุด เขามีการวางแผนทุกอย่างอะค่ะ โซแพลนของเราอะมาแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้เขามองเห็นแล้วว่าเส้นทางของเราควรจะไปทางไหนเพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ในการเกิดมาของเรา เพื่อให้ตรงกับโซแพลนของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้แล้วอะค่ะ คุณจะต้องฟังเขาว่าเขาให้คุณทำอะไร แล้วอย่าต่อต้าน ถ้าเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องถ้าเป็นเสียงของ Higher Self จริงๆ เขาไม่เคยนำทางคุณไปในทางที่แย่แน่นอน คุณต้องแยกให้ออกด้วยว่านั่นคือเสียงของอัตตาหรือ Higher Self ฟังเขาแล้วก็ทำงานกันร่วมกับเขาค่ะ เพื่อให้ภารกิจบนโลกของเราสำเร็จ เพราะถ้ามันสำเร็จ คุณจะเสียเวลาในการจบชีวิตตัวเองเพื่อเกิดใหม่ เพราะว่าเราจะรู้ว่า Higher Self ของเราเนี่ย เขาจะไม่มีทางทอดทิ้งภารกิจ เขาจะต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าเขาจะต้องเอาจิตของเขาลงมาเกิดกี่ชาติ ภารกิจของเขาต้องสำเร็จ ซึ่งชาตินี้ตอนนี้มันคือสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลง โลกจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว เรารู้สึกเลยว่าช่วงหลังๆ Higher Self ของเราค่อนข้างกดดันค่ะ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะจี้ให้เราทำงาน จี้ให้เราเอาอัตราเรื่องของความขี้เกียจออก ความสงสัยออก คือความสงสัยตอนนี้ไม่มีแล้ว ความเมื่อก่อนเนี่ยจะมีสงสัยนี่ฉันคุยกับ Higher Self จริงหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ คือความสงสัยเขาถูกเอาออกไปหมดละ แต่ว่ายังติดเรื่องความขี้เกียจอยู่นิดหน่อย เขาก็บอกว่าตอนนี้เราขี้เกียจไม่ได้แล้ว เรามีหน้าที่ทำมัน ทำงานนะคะ เกิดมานั่งๆนอนๆบนโลกมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกต่อไปแล้ว เราเคยพูดในคลิปก่อนๆว่า การที่เราเกิดมา แล้วก็กินนอน ทำงานประจำ แล้วก็แก่ตายไป ไม่ใช่ passion ในชีวิตของเรา เราจะเหมือนตายทั้งเป็นอะไรแบบนั้น เราเคยทดลองใช้ชีวิตแบบนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุข เพราะจิตวิญญาณภายในของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ค่ะ ถ้าใครค้นพบว่าชีวิตประจำวันของคุณเปลี่ยนไป คุณไม่มีความสุขกับการที่คุณใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป จิตวิญญาณของคุณเรียกร้องให้คุณกลับเข้าหาภายใน เพื่อทำงานร่วมกับเขา คุณต้องฟังแล้วก็เชื่อในตัวเสียงของเขา เชื่อในตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าเขาให้คุณทำอะไร แล้วเดินทางไปตามนั้นนะคะ อย่างเราเนี่ย เรารู้เลยว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะยกระดับโลกอะค่ะ มันจะเข้ามาเร็วๆนี้ เขาถึงเร่งกระบวนการของ Lightworker Twin Flame Starseed ต่างๆ ให้ยิ่งต้องทำงานให้หนักขึ้น เขาเพิ่มกระบวนการการตื่นรู้ให้มากขึ้น กระบวนการการกระแทกอัตราให้มากขึ้น รุนแรงขึ้น เพื่อปลุกเราขึ้นมากระชากเราขึ้นมาแล้วบอกเราว่า เฮ้ย กลับมาฟัง Higher Self แล้วทำงานได้แล้ว คือความภายในเรารู้สึกเลยว่ามันรีบแล้วล่ะ ตอนเนี้ย คือเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆอะค่ะ คือฟังบ้าง ฟังเขาบ้าง ไม่ฟังเขาบ้าง อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ยังดื้ออยู่ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนมันดื้อไม่ได้แล้ว เขาไม่ได้บีบบังคับเรานะคะ แต่ว่าเราจะรู้สึกของเราเองว่า เหมือนจิตวิญญาณของเรากับเขาอะค่ะ มันขึ้นตรงกัน มันเชื่อมต่อกันได้ดีมากๆแล้ว แล้วทีนี้ความรู้สึกของเขามันถูกส่งมาหาเราได้ดี ความรู้ของเขามันถูกส่งมาหาเราได้ คือตรงตามความต้องการของเขามากขึ้น แล้วก็สั่นพ้องต้องกันมากขึ้น คือเราเป็นคลื่นเนาะ เป็นคลื่นของจิตวิญญาณ เมื่อความถี่มันตรงกันน่ะ ความรู้สึกมันก็จะถูกส่งลงมาหากันได้ง่าย ตอนนี้ภายในใจของเราอะค่ะ คือจะรู้สึกเลยว่า งานมันรีบ มันมีความด่วนที่จะต้องทำ เราจะมาลีลาขี้เกียจ ใช้ความขี้เกียจบนโลกมนุษย์นั่งๆนอนๆตอนนี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องออกมาทำคลิปมาพูด ทำคลิปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะมานั่งสอนคนอื่นให้ทำอย่างเดียว มันคือการตกผลึกความรู้ภายในที่เขาให้เรา แล้วเราคุยกับตัวเองเนี่ย บางทีมัน ไม่สามารถที่จะตกผลึกได้ แต่เมื่อเราไล่พูดความรู้ที่เขาให้เรามาภายใน มันสามารถเอาเรียบเรียงออกมาเป็นคำพูด แล้วเราก็มานั่งฟังสิ่งที่เขาสอนเราได้ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าการที่เราพูดในเรื่องราวต่างๆ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับบางคน หรือบางคนฟังแล้วเฉยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ อนาคตคุณอาจจะถึงวาระที่จะต้องมาฟัง อันนี้ก็แล้วแต่เคารพในวาระของกันและกันค่ะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าตอนนี้โลกของเรากำลังจะถึงการเปลี่ยนแปลง และ Higher Self ของเราบอกเสมอว่าตอนนี้เราต้องเริ่มทำงาน คนที่โดนปลุกในช่วงแรกจะต้องเริ่มทำงาน และทำงานให้เข้มข้นขึ้น เพราะคนที่จะต้องปลุกตื่นต่อๆไป เขาต้องอาศัยแสงสว่าง และคลื่นความถี่จากคนในยุคแรก และความรู้ภายในจากคนที่ตื่นแรกๆอะค่ะ เข้ามาช่วยสอน ช่วยบอก ช่วยยื่นคบเพลิงต่อ เพื่อให้เขา ต่อไฟของเขาไปที่คนอื่นได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้อาจจะพูดวกวนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็หวังว่าจะคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาฟัง ยังไงเป็นกำลังใจในเส้นทางตื่นรู้ของทุกคนนะคะ สู้ๆ พวกเราจะเป็นแสงสว่างให้กับโลก แล้วก็อยู่จนกว่าโลกจะช่วยกันทำให้โลกเลื่อนระดับไปสู่ 5D กันให้ได้ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ